สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวต่างแดนคือเก่าแล้วจ้า ยายนิวต่างแดนก็มีข่าวมาอัปเดตเนาะค่ะเนาะ เรื่องอันก้องวายุและลูกๆของเพิ่นนั่นแหละ ว่าแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ความในใจก้องวายุ น้ำตาลูกผู้ชาย เกิดอะไรขึ้น เกิดอีหยังขึ้นเนาะ ทีนี้เดี๋ยวยายนิวสิเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่าล่าสุดก้องวายุเพิ่นก็ได้เปิดเผยความในใจในเพจโตเกียวมิวสิค เข้าไปฟังกันเด้อจ้ะ คลิปได้โพสต์แบบนี้เนาะจ้ะว่า ก้องวายุคือความในใจทั้งหมดว่ามีลูกกี่คน น้ำตาลูกผู้ชาย ก้องวายุมีลูกสามคนเด้อพี่น้อง บ่แม่นสองคน ก้องวายุก็ได้เปิดเผยความจริงเบิดแล้ว ยอมรับเบิดแล้ว แล้วว่า แต่ลูกคนที่สามน่ะบ่ได้เปิดเผย เพราะว่าทางแม่ของลูกน่ะ เพิ่นบ่ทันได้พร้อมที่สิเปิดเผยตัวตนเนาะค่ะเนาะ ก้องวายุก็บอกว่าคิดห่วงแล้วก็ลูกทั้งสามคนรักเสมอกัน แล้วก็ส่งเสียเสมอกันเด้อพี่น้อง ก้องวายุก็บ่ได้ปล่อยทิ้งไผจักคน แล้วก็คิดยากว่าเปิดเผยผู้หนึ่งก็ย้านว่าบ่เปิดเผยอีกผู้หนึ่ง ก็เข้าใจเนาะ คนเป็นพ่อเนาะพี่น้อง ฮักลูกเสมอกันทั้งสามคนนั่นล่ะ แล้วทีนี้ช่วงสุดท้ายบอสบิ๊กเพิ่นก็ออกมา เพิ่นก็แซวเล่นเนาะว่า พอไปหั้นนี่คือได้ยินข่าวว่ามีลูกสามคน สิมีอีกบ่ ก้องวายุก็เลยว่าบ่มีอีกแล้ว แม่นแท้ติ คันบ่มีอีกแล้วนี่ มื้ออื่นสิพาไปทำหมัน บอสบิ๊กลาวก็แซวเล่นเนาะค่ะเนาะ แต่ลาวก็เว้าว่าบ่ต้องอันนั้นดอก เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคต เฮาเว้าไปเผื่อบ่ได้ดอก มันบ่รู้ว่าเป็นจั่งใดในอนาคตต่อไปในวันข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ ก็แม่นอีหลีนั่นล่ะ ลาวก็ให้อันก้องวายุขอขอบคุณเอฟซีสู่ผู้สู่คน แล้วก็ก้องวายุก็ขอบคุณบอสบิ๊กก่อน แล้วก็ขอบคุณเอฟซีสู่คน เอฟซีสู่ผู้สู่คน แล้วก็เบื้องหน้าเบื้องหลังของโตเกียวมิวสิค น้องๆ พี่ๆ โตเกียวมิวสิคสู่ผู้สู่คนเนาะ แล้วก้องวายุเพิ่นก็ฮ้องไห้ น้องๆ ก้องโตเกียวมิวสิคเพิ่นก็ขึ้นมาเว้าเข้าใจกัน กอดฮักกันนั่น กำลังใจก้องวายุเนาะค่ะเนาะ สู่ผู้สู่คน แล้วก็ก้องวายุก็หันมาขอบคุณบอสบิ๊กอีกเทื่อหนึ่ง แล้วลาวก็ฮ้องไห้เนาะ เอฟซีหลายๆ ท่านก็เป็นกำลังใจให้ก้องวายุสู้ๆ เชื่อว่าเธอรับผิดชอบลูกทั้งสามคน อีกท่านก็ว่าสู้ๆ นะ เป็นกำลังใจให้นะครับ น้องก้อง ทางนี้ร้องไห้ตามเลย อีกท่านก็ว่ากี่คนก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ เอาที่ก้องสบายใจเลยจ้า เป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะ ก้องวายุ อดีตที่มันผ่านมาแล้วมันกลับไปแก้ไขบ่ได้ สู้ๆ เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ก้องวายุกับพร้อมทั้งลูกทั้งสามคนเนาะค่ะเนาะ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า เดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวสิมาอัปเดตสู่ฟังอีกเด้อจ้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย